นี่ค่ะ นี่คือผลตรวจสารพิษในร่างกายของฉัน พบเจอยานอนหลับเกินขนาดชนิดรุนแรงค่ะคุณตำรวจ ฉันอยากให้คุณตำรวจจับสองคนนั้นที่วางยาฉันค่ะ
จากข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ย มันมีน้ำหนักเชิงพฤติกรรมมากกว่านะครับ แต่ยังไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่า
นี่หมายความว่ายังไงคะ ฉันเกือบไม่รอดเพราะว่าฝีมือของสองคนนั้นเลยนะคะ
คุณครับ เรายังไม่มีพยานนะครับ พยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าคุณถูกผลักตกบันได และอีกอย่างเนี่ย ผู้ต้องสงสัยก็อาจจะอ้างได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็คุณกินยาเกินขนาดด้วยตัวคุณเองครับ
นี่หมายความว่าต้องให้ฉันหายไปจากโลกนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะถึงจับคนร้ายได้อะ
ผมเข้าใจความเจ็บปวดของคุณนะครับ แต่ผมเองก็ต้องทำตามหน้าที่ ถ้าพวกคุณสองคนหาหลักฐานมาเพิ่มได้มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปเสียง หรืออะไรก็ได้ ผมสัญญาครับว่าผมจะออกหมายจับให้ทันที
ก็ได้ค่ะ ถ้าหลักฐานเท่านี้มันไม่เพียงพอ ฉันจะหาให้คุณเพิ่ม จนกว่าจะไม่มีใครปฏิเสธความจริงได้
คุณไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมช่วยคุณเอง
แล้วนี่เราจะไปหาหลักฐานที่ไหนได้อีกอะโทรศัพท์ฉันก็ถูก reset กล้องวงจรปิดก็ถูกลบทิ้ง นี่คุณรู้ไหม ชุดนอนฉันที่ถูกเผาในวันเกิดเหตุอะยังถูกเผาทิ้งเลย
ผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะ ผมว่าเราอาจจะยังพอมีทางอื่นอีกด้วย
ถ้าพวกมันไม่กลัวกฎหมาย ฉันก็จะทำให้พวกมันกลัวการมีชีวิตอยู่แทน
นี่คุณหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันจะทำให้พวกมันเชื่อ ว่าสิ่งที่พวกมันทำไว้เนี่ย ตามมาหลอกหลอนพวกมัน อย่างไม่มีใครช่วยได้
ไปสิคุณไปสิโอ้ผมบอกแล้วไม่อยากกลับมาที่นี่แล้วคุณลืมโทรศัพท์ไว้ทำไมเนี่ยฮะ
โอ๊ย ฉันก็ไม่ได้อยากกลับมาที่นี่หรอกก็คนมันลืมทำยังไงได้อะแล้วช่วงนี้เนี่ยฉันดันฝันเห็นพี่พี่เบลทุกคืนด้วยอะ
พวกแกดีใจกับการจากไปของฉัน แต่ฉันไม่เคยจากไปไหนเลย
พี่เบลฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะผิดไปแล้ว
พวกแกจำได้ไหมว่าทำอะไรไว้กับฉันบ้าง
ฉันขอโทษนะพี่เบลฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะอย่ามาหลอกมาหลอกทำไมนะ
จุดจบของฉัน คือจุดเริ่มต้นเวรกรรมของพวกแกเลยล่ะ ฉันไม่ต้องจับพวกแกส่งตำรวจ แต่ความกลัวก็จัดการพวกแกแทนฉันแล้วล่ะ
นี่คุณไม่ได้หลอกแค่พวกเขานะ ผมนี่หัวใจแทบวาย
ฉันก็ไม่ได้กะให้พวกเขาเป็นอะไรไปหรอกนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยความกลัวของคนผิด มันก็น่ากลัวซะยิ่งกว่าคุกอีก
แต่ถึงยังไงอ่ะ คุณก็ต้องแจ้งตำรวจนะ
ใช่ค่ะ ฉันจะให้กฎหมายจัดการพวกเขา ส่วนฉันก็จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะคนที่เกิดใหม่อีกครั้ง
อะไรเนี่ย เฮ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยเพื่อนฉันนะ
เฮ้ยเบลเบล
โอ๊ยไปนู่นแล้วโอ้ย
โอเค
เป็นหรือเปล่าเนี่ย
เบลเป็นไรไหมดีนะที่ฉันกับขนุนอะมาเห็นแกทันไม่งั้นเนี่ยแกโดนลักพาตัวไปแล้ว
แบมขนุนอุ้ยขอบคุณพวกแกมากเลยนะ ถ้าไม่ได้พวกแกช่วยเนี่ยฉันต้องแย่แน่เลยอะเอางี้เพื่อเป็นการตอบแทนนะ ฉันจะเลี้ยงข้าวพวกแกก็แล้วกัน
ดีเลยฉันเนี่ยก็อยากจะมีเรื่องคุยกับแกพอดีเลยโอ้ยขวัญมานะเราสองคนแต่งงานกันแล้วจ้า
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ
เบลแล้วพวกฉันสองคนน่ะมีเรื่องจะปรึกษาแก
เรื่องอะไรอ่ะ
คือไหนๆพวกเราก็เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อแกอ่ะคือว่าแกช่วย
เดี๋ยวฉันพูดเอง คือเราสองคนอะใช้เงินกับการแต่งงานไปเยอะมากเลยอะตอนนี้ก็เลยยังไม่มีเงินซื้อบ้านนะฉันก็เลยจะมาขอแกตรงๆว่าฉันขอเข้าไปอยู่บ้านที่แกซื้อกับแบมได้ไหมอะ
เออ ขนุนฉันว่าแกอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าแบมอาจจะยังไม่ได้บอกแกนะคือจริงๆแล้วบ้านหลังนั้นที่เราซื้อขึ้นมาก็เพื่อปล่อยเช่าอ่ะและที่อยู่ก็แค่ชั่วคราวเท่านั้นเองก็อาจจะยัง
ฉันเข้าใจในบัตรนี้มีเงินอยู่ห้าแสนฉันขอซื้อบ้านหลังนั้นต่อจากแกเลยแล้วกันเดี๋ยวฉันเพิ่มมาอีกสามหมื่นถือว่าเป็นค่าตกแต่งจบสวยๆแกว่าไงล่ะ
เออคือขนุนตอนนี้บ้านหลังนั้นราคาก็เพิ่มหลายเท่าแล้วอะฉันว่าเงินห้าแสนนี้มันยัง
เบลเงินแค่นี้เองแกใจแล้วนักหนาฮะแกเป็นเพื่อนสนิทแบมนะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฉันให้เพิ่มตั้งสามหมื่นแกไม่ได้ขาดทุนอะไรสักหน่อย
เบล คือว่าฉันกับขนุนเนี่ยเราสองคนก็ไม่ได้มีเงินไปซื้อบ้านเพิ่มอีกหลังนึงอ่ะเราก็เลยมาปรึกษาแกอะ
ปรึกษาเหรอ แบบนี้มันมัดมือชกกันชัดๆอ่ะ
เอาก็ฉันปรึกษาอยู่นี่ไง คือพวกเราเนี่ยก็จะให้เงินแกแถมยังให้อีกตั้งสามหมื่นนะแกจะเอาอะไรอีกล่ะ
แบม ถ้าแกยังเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนแกอยู่นะ เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีก ขอตัว
เอา เบล เดี๋ยวสิ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเบลเนี่ยไม่ยอมหรอก
คอยดูเถอะ ฉันจะทำให้มันยอมให้ได้เลย
ขนุน แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เบล ต่อจากนี้ไปเนี่ยบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของฉันครึ่งหนึ่งแล้วหัวฉันเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยไม่เห็นแปลกนะ
ฮะ อย่างน้อยๆ แกก็น่าจะบอกฉันก่อนไหม
เอาก็บ้านก็เป็นบ้านฉันเองทำไมฉันต้องบอกใครด้วยฉันคิดว่ามันไม่จำเป็น เข้าห้องกันนะ
ปอกเก้าเว้ย
โอ้ย
นี่อะไรอะแบม แกพาใครก็ไม่รู้มาเยอะแยะ แล้วก็มาทำของรกแบบนี้เนี่ยนะ
เอ้าก็เพื่อนฉันไงไหนๆบ้านหลังนี้เนี่ยก็เป็นของฉันครึ่งหนึ่งฉันจะทำอะไรก็ได้ปะ
นี่ ที่นี่มันก็บ้านของแบมเหมือนกัน ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉันนะแกเกี่ยวอะไร